สแกน อันนี้เท่าไหร่
40 บาท
อันอย่างมันจะได้
สแกน
เอาแค่สองอย่างนี้เหรอ
อ้าวยังไม่สวยดิ
อ้าวชิบหาย เอาไหนเลือกเอาเลือกเอา
เอาอันนี้ เฮ้ยสีชมพูก็มีเอาสีขาวดีกว่า
เอาสีม่วงวันเกิดเธอ
นี่ตอนนี้รถไฟกำลังวิ่งออกมานะครับ
เดี๋ยวมาแล้วก็จะเข้ามา
มาแล้วครับ มาแล้วรถไฟมาแล้ว
โก้ระวังกระเป๋า
เห็นแต่ในคลิป
เฮ้ย
มาจากญี่ปุ่นใช่ไหม
บาย
จังหวะเหมาะพอดีเลยเนาะดิวถ้าเรามาเช่าตรงนี้เราก็ยังไม่ โอ๊ตเลยเด็มีลูกสาวคนได้จ้ะ
ครับสวัสดี
โอ้ยมีพัดลมด้วย
มีพัดลมด้วยหนูนะที่ร้อน
เล็ก
<laughs> เป็นไงสบายไหม
มึงหล่อเกินหน้าเกินตาเนี่ย
<laughs> ช่วยลุงครับขอบคุณนะครับ
โอ้ยหล่อเกินหน้าเกินตา มีแต่คนมาทักมาท้วง
ครับ
นี่ก็จะเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ไม่กลัวคนนะครับ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นจุดที่ยื่นออกมาจาก ตัวสกายวอล์กหลักนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เขาจำกัดน้ำหนักนะครับ บริเวณนี้ก็ เขาจำกัดแค่จำนวนคนนะครับ แค่ 10 คน ซึ่ง บริเวณเนี้ยเหมือนจะ เขารับน้ำหนักด้วยการขึงสลิงเวลาเดินเหมือนจะโยกๆหน่อยๆนะ สวัสดีครับอยู่กับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว วันนี้ตอนช่วงเช้านะครับ ก็ออกเดินสำรวจนะครับ หลังจากที่เรานอนพักที่รีสอร์ท มาหนึ่งคืน ตอนเช้าก็มาชมบรรยากาศครับ ซึ่ง บริเวณจุดนี้ของทางรีสอร์ทนะครับ ก็จะมีทางเดิน ไปที่แม่น้ำแควนะครับ ซึ่งบริเวณรีสอร์ทเนี่ยจะอยู่ติดกับแม่น้ำแควใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ ก่อนที่จะ ออกมารับประทานอาหาร เนื่องจากว่าที่นี่นะครับเขาจะมีอาหารเช้าบริการก็ เดี๋ยวเราจะกินอาหารแล้วจะได้ออกเดินทาง ไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ครับ ซึ่งอยู่ในตัว จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ก็กินอาหารเช้าที่รีสอร์ทที่มาพักนะครับ
มึงจะถ่ายกูทำไมหน้ากูยังไม่สวยบึ้ง
พอแค่นั้น
ไม่กินข้าวเหรอ
ตอนนี้เดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยวมันจะไปเอา
ทำไม เลนกูมัวเทวะ อ๋อ ตรงนี้ก็อยู่บริเวณไอ้สะพานข้ามแม่น้ำแควครับ ที่เอารถมาจอดบริเวณร้านค้า ได้อะไรกัน
สีขาวกับ
เพราะว่าเสื้อที่มันเตรียม
นี่ได้แม่
อ๋อ
มาจะหมด
เหล็กติดตู้เย็น
เพราะว่าจะเปลี่ยน
หรือยังเมื่อ
แล้วก็
แมกเนต
เลยแล้ว
ฝน
กับ
เพราะว่า
ที่ห้อยที่สับ
อะไร
ต้องเข้า
ห้อยโทรศัพท์
เปลี่ยนแล้วก็เปียกอีก
ห้อยเหวี่ยงแล้วโทรศัพท์หลุดไปทั้ง
เป็นไรล่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้ <laughs> วี
หาย
ไปทั้งโทรศัพท์ไปทั้ง
เดี๋ยวพี่โอนให้ พี่โอนจ่าย
ตอนเป็นเด็กอะโดนแม่ตีอย่างเดียว
มองอย่าเพิ่งปิด
เอากุญแจบ้านใส่พวงแล้วก็วีเล่นแล้วก็หาย
เปลี่ยนเสื้อ
นี่เสื้อก็มีขายนะเนี่ย
ซื้อแล้วนี่พี่ปะนี่จะถ่ายแล้วนี่พี่
ซื้อแล้ว
อ๋อ
เอาไม้คนละตัวนี่
อะไรไวจังวะ
พ่อจะซื้อไหม
นี่ไปถ่ายคู่กันพี่ปะไปดิซื้อเลย
ไหนซื้อแบบไหน
เสื้อนี่ไง
นี่ไงสีขาวกับสีกรมนี่ไง
พี่ใส่
อ๋อ
รุ่นตรงนี้
สีน้ำเงินก็ได้ผมใส่สีขาวเราจะได้เป็นคู่หูดูโอกัน
เฮ้ย อันนี้ได้อยู่
เออ
ยังไม่ทันไปถึงตลาดเลย
กาญจนบุรี
ได้
นี่เลยบ้านพี่อยู่กาญจนบุรี อันนี้เป็นคนแบบอันเนี้ย
มาเลือกกระเป๋าค่ะ
พี่เอาเบอร์อะไรคะ
กำไรข้อมือ20 บาท
ไปเลือกกระเป๋า
อันนี้ใหญ่สุดเลยใช่ไหม
มี XL ค่ะ
เออเอา XL ดีกว่า
สีกลมนะ
เนี่ย
สีกลม มันมีแค่สองสีนี่เหรอ
ก็ถ้าเกิดเป็นรุ่นมะพร้าวก็จะมีแค่สองสีค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าอื่นๆก็มีหลายสี
จ่ายตังค์ให้หนูได้ยัง
รับเป็นขาวหรือกลมดีคะ
ก็เอาเป็นสีกลมแล้วกันครับ
ได้ค่ะ
มีอะไรมั่ง นู่นนู่น
40
นู่นนู่นรอดูแม่เธออีกคนหนึ่ง
อันนี้100 บาทนะคะ
ครับ เดี๋ยวเอาไว้สแกนจ่ายพร้อมกัน
พร้อมไม่คนละร้านค่ะ
เอาคนละร้านเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวสแกนแยกแล้วกันค่ะ
โอเค โอเค
แม่ดูกำไรข้อมือ20 บาท
เดี๋ยวดูก่อนมีตังค์เหลือในบัญชีหรือเปล่า
ตังเอากระเยอะ
ช่วงนี้การเงินไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ปืนหมดแล้วพี่
ช่วงเนี้ยเขาเกียบอาย
บางเลยใช่ไหม
ลมพัดยังแตก
พูดลำบาก หนูก็เรื่อยๆเงียบเงียบ เงียบบ้างได้บ้าง ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่ปะใส่แล้วนะ
โอ้โห ไวจังวะ
ล้านหนึ่งอย่าลืม
แล้วแม่เธอได้อะไรหรือยัง นั้นเท่าไหร่เอา
สแกนตรงนู้นเลย
สแกน อันนี้เท่าไหร่
40 บาท
อันอย่างมันจะได้เป็น 60
สแกนตรง
เอาแค่สองอย่างนี่เหรอ
อ้าวอย่างนี้ก็สวยดิ
อ้าวชิบหาย เอาไหนเลือกเอาเลือกเอา
เอาอันนี้ เอ้ยสีชมพูก็มีเอาสีขาวดีกว่า
เอาสีม่วงวันเกิดเธอ
สองอันได้ไหม
เอาให้ครบ100
อ๋อครบ100 2 4 6 8ละ8ละ หรือจะแบบนี้
แบบนี้ก็สวยเลย น่ารัก
นี่ดิ
มันจะซื้อฝากโฟกัส
ไม่ซื้อไปฝากใครใส่เองคนเดียว
เออ
เอา ทั้งหมดเท่าไหร่
5 ชิ้นใช่ไหม100 เดียว
ร้อยเดียว ติด ครับ ไหนไหนไหน โอ้โห
เป็นไง
เฮ้ยเดี๋ยวใส่มั่งเดี๋ยวเป็นทีมเดียวกัน
ไปใส่เปลี่ยน
ทีมช่างขาเลาะ ก็ ตอนนี้ มาจอดรถบริเวณที่เขาเป็น ร้านขายพวกของฝากของที่ระลึกต่างๆนะครับก็เลย
พวกไปวัน 3 วันครั้งปีหนึ่ง
มาอุดหนุ นที่ร้านแล้วก็ ตอนนี้แปลงร่างเป็นแบบ ใส่เสื้อทีม
ใส่เสื้อทีมครับมาวันนี้
ทีมอะไรอะ
ทีมขาเลาะ
ทีมผีต้องเหลืองนะ
อ๋อขาเลาะขาเลาะ
อ๋อทีมช่างขาเลาะ
พากิน พาทำแล้วก็พาเที่ยวครับ
พาดูพาทำพากินพาเที่ยวแต่ช่วงนี้
ไอ้สำคัญนี่พากินนี่ชอบ
พาเที่ยวอย่างเดียวพากินยังไม่พาตอนนี้พาทำก็ไม่พา
ชอบพากินนี่แหละครับหนักกว่าพาทำครับพาทำนะพี่ทำไปก่อนเลย
เที่ยวอย่างเดียว โอ้นี่ จุดนี้เขา
แวะคาเฟ่กินก่อน
ขายหมวกเอาเฮ้ยยังไม่ได้ล็อกรถไปกันแล้วใช่ไหม
เอาล็อก ล็อกเลย
ไปก็เดี๋ยวไปเที่ยว จุดที่เป็นในสะพานข้ามแม่น้ำแคว
เขาซื้อเสื้อนี่แล้วเอ๊ะเสื้อไหน
ก็ตอนนี้ก็ เริ่มเดินมาจนจะถึงไอ้จุดที่เป็นในสะพานข้ามแม่น้ำแควนะ ซึ่ง บริเวณทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นตลาดด้วยนะครับ ก็เป็นตลาดมีของขายครับเยอะแยะเลย ร้านน้ำร้าน โหนี่เป็น หม่าล่าหรือเปล่า เป็นหมูปิ้งไก่ทอด ก็เป็นร้านค้าบ้านๆเฮ้ย อันนี้เป็น เหมือนเครื่องหนัง เป็นร้านขายเครื่องหนัง จ้าจ้า สนใจไหม หนังแขก
เล็บมันมั้งนี่นะ
อ๋อเล็บนกกระจอกเทศ
ถ้าเป็นริ้วๆนั้นจระเข้ครับ
อันเท่าไหร่ครับแบบนี้
ถ้านกกระจอกเทศ300จระเข้ 250ครับ
อ๋อ
จระเข้จะมีสองรุ่นรุ่นที่เป็นกระเป๋าตังค์
อ๋อ อ๋อ
ใส่ฝรั่งเศสกับไปรุ่นที่ว่าแปะ
ขอบคุณครับ ฮะ
รถไฟกำลังจะออก
เฮ้ย
ถ่ายเอารถไฟอ่ะ หลบก่อนหลบแดดก่อน
ตอนนี้ก็ ออกมากำลัง ไอ้รถไฟกำลังจะออกครับ
เอาขึ้นตัวดีกว่ามันเห็นนู่นเลยหนึ่งสอง โอเค
ก็เตรียมตัว
ก็ช่วงนี้ พอดีรถไฟกำลังจะออกครับก็เลยเดี๋ยวมาเก็บภาพ บริเวณนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ จุดที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแควนะครับแม่น้ำแควใหญ่ แล้วก็ตอนนี้ กำลังมีรถไฟนะครับที่จะออก ที่จะวิ่งผ่านบริเวณสะพานนะครับ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวกำลังเดินมานะครับ เป็นไงครับตื่นเต้นกันไหมครับ อ้าวถามก็ตอบเลยสิบอกตื่นเต้นกันไหม เออ <laughs> ไปตอนนี้รถไฟมันยังไม่ออก
หนึ่งสองสาม
ก็ไม่มีอะไรครับนักท่องเที่ยวกวนเราครับ
เอาไว้เอาไว้ทำไม่กินไหนเอา
เอาเร็ว
ตรงกลางตรงกลาง หนึ่งสองสามพ่อลบหน่อย หนึ่งสองสาม ขอทางงามๆขอทางงามๆเร็วเร็วเร็ว
มาสิ
หนึ่งเออเกาะไหล่อ่ะเกาะไหล่ เอามือข้างนี้ด้วย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมาตามหนูบ้าง
มาตรงนี้ด้วย
อุ้ยหนูไม่ได้ถ่ายรูปเลยรถไฟไปก่อนพอดี เอ้า
ก็คนก็รอถ่ายรูปกันเต็มสะพานเลยนะครับ
นี่ไงเราพยายามอยู่ใกล้ๆของเขาไว้ พอรถไฟมาเราก็ต้องเข้าไป
ใช่ไหม
ใช่
หลบอย่างนี้ใช่ไหม
หรือเราจะไปช่องนู้น
ไปช่องนู้นเลย
แต่ตอนนี้รถไฟยังไม่มาเดี๋ยวเราไปช่องนู้นกันดีกว่า
ตรงกลางกลางแม่น้ำ
ไม่ต้องรอ ดูมันจะทำอะไรตั้งนานนะ
มันก็เป็นการดี
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวไปช่องนู้นดีกว่า เพราะว่ามันอยู่ตรงแม่น้ำกลางแม่น้ำพอดี
กูกลัว
มันอยากให้ดูว่า ได้มาดูกระเป๋า
มาทางนี้เราจะถ่ายรูปให้
มาแล้วเหรอ
ยังไม่มาบีบแต่ไล่คนก่อน
ขยับแล้ว
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนที่รถไฟ วิ่งผ่านนะครับ ก็จะมีจุดที่ว่าให้นักท่องเที่ยวที่อยู่กลางสะพานนะครับหลบ
ห้ามออกมาจากเส้นแดงนะหลิว
โอเค นี่มาแล้ว
กระตึกกระตักอะสมควรไปยืนพิงตรงเหล็กไว้แล้วก็เอามือจับไว้
เดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยวเวลามาก็วูบลงไป รถไฟเสียบเอา
อย่าเกิน
นี่ตอนนี้รถไฟกำลังวิ่งออกมานะครับ
โอ้มาแล้วค่อยก็จะเข้ามา
มาแล้วครับมาแล้วรถไฟมาแล้ว
โก้ระวังกระเป๋าเฉียวไป
เห็นแต่ในคลิป
เฮ้ย
ภาษาจีนเหรอ
รถไฟก็วิ่งไม่ไวนะ
อุ้ยเป็นตาหนักขึ้นด้วยนี่
เป็นรถไฟที่ว่า เอามาจากทางญี่ปุ่น โอ้ยเสียดายไม่ได้เอาไม้ยาวมา
ว่าจากญี่ปุ่นใช่ไหม จังหวะเหมาะพอดีเลยเนาะหลิว
รถไฟของญี่ปุ่น
ถ้าเรามาเช้ากว่านี้เราไม่ได้ โอ๊ตเลยเด็มีลูกสาวคนได้นะบ๊ายบายใช่ เออ
ครับสวัสดีค้รับ
โอ ยมีพัดลมด้วย
มีพัดลมด้วยหนูนักขี้ร้อน นะเล็ก
เล็ก
<laughs> เป็นไงสบายไหม
มึงหลอกเกินหน้าเกินตาเนี่ย
<laughs> ช่วยลุงครับขอบคุณนะครับ ที่
โอ้ยหลอกเกินหน้าเกินตามีแต่คนมาทักมาทวง
ครับผม ครับเขาจน
ปะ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 
มีคนให้ค่าขนมด้วยนะในเมื่อวานนี้ได้ 100
เขาจะถ่ายสะพานโล่ง
มีคนให้ค่าขนมด้วยบอก
จะถ่ายสะพานโล่งๆมาตี 3
เอามาดูดู
อ่ะ หยอกหยอก
สวยนะครับผมว่าสะพานนะครับ
โอ้ย
สะพานรถไฟ
ดูเรือดูเรือ
วันนี้ก็ ต้องขอบคุณพี่ชายนะครับช่างขาเลาะนะครับวันนี้ก็ เป็น อันเนี้ย
ๆหลิวถ่ายให้ไหม
พากิน เฮ้ย
พาดูพาทำพากินพาเที่ยวโอ้ FC กันยังไงเนี่ย พูดผิดตลอดเลย
โอเคโอเคครับมันเป็นมุกพี่ถ้า
อ๋อมันเป็นมุกใช่ไหม
ใช่ครับ
เออถ้าพูดถูกทีเดียวมันไม่ฮา
ใช่โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
โตเลยเป็นแบ็คกราวด์อยู่ยังลงไปนะแม่เขาถ่ายรูปนี่
อ๋อถ่ายขอโทษครับ
เอา ใครมาลืมกระเป๋าไว้ตรงนี้วะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเก็บไปให้ตำรวจแล้วเนี่ยใครลืม
เอาพี่ เออ
เออ
อ๋อเจ้าของเขาอยู่นี่
อ๋อเจ้าของอยู่นี่โอ้ตาย
พี่ก็ไปสนใจกระเป๋าเขาเหลือเกินเนาะ โอเคนะครับ
โอ้เหมือนจะเห็นเขาเพิ่งซื้อใหม่
มันได้หลายเวอร์ชันในกระเป๋าถือก็ได้พายก็ได้เป้
นี่ฮะ
โยนก็ได้
น้องๆจะมีรูปปั้น
ก็หลังจากที่พาดูบรรยากาศตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็เดี๋ยว ออกจากจุดนี้นะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่สกายวอล์กนะครับ เนื่องจาก เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย เนื่องจากใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยนานแล้วก็ มาถึง ตรงสกายวอล์กแล้วปรากฏว่า ขึ้นไม่ทันนะครับ ก็เลยอาศัยว่ามาแก้ตัวในภาคเช้าของวันนี้นะครับ
ยืน
ก็เดี๋ยว จากจุดนี้ก็เดินทางไปต่อที่สกายวอล์กกันเลยนะครับ
ใช่ ทำต้มจืดใส่ไข่น้ำอ่ะ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ลงไปแล้วเหรอ
ก็ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บริเวณสกายวอล์กแล้วนะครับ ซึ่ง ขึ้นมาบนสกายวอล์กครับ ก็จะมีข้อห้ามหลายอย่างครับ ห้ามถือร่มหาขาตั้งกล้อง กระเป๋าก็ห้ามเอาขึ้นมานะครับ ก็ สามารถเดินขึ้นมา ตัวเปล่านะครับ กับกล้องกับโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ถ่าย อันนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กที่อยู่ริมแม่น้ำแควนะครับ ตอนนี้ยังไม่ไปเดินครับร้อน อารัมพบทก่อน นี่ก็จะเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ไม่กลัวคนครับ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเดี๋ยว ไม่กลัวจริงๆครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบนสกายวอล์ก บริเวณนี้ก็จะเห็นบ้านที่อยู่ริมน้ำครับ เป็นบ้านแพ เยอะมากครับ ก็เป็นวิวมุมสูงของสกายวอล์ก กาญจนบุรีนะครับ ระยะทางก็ หลายร้อยเมตรอยู่นะครับ เวลาขึ้นมาเนี่ยเราจะมองเห็นวิว ทั่วไปเลยฮะ นี่ก็บรรยากาศ บ้านเรือน วัดวาอาราม ด้านที่เห็นไกลๆนั่นก็จะเป็นสะพานครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่ง เส้นทางด้านนั้นก็จะข้ามไปที่ อำเภอไทรโยคนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะใช้เส้นทางนั้นไปเที่ยวจุดอื่นๆต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูวิวด้านนู้นกัน โอ้วิวสวยครับ แต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนครับร้อนมาก ก็ มาเดินเล่นบนสกายวอล์คครับ เดี๋ยวจะพาไปดูจุดที่ เห็นอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ ตอนนี้มีเรือลากแพนะครับ
ไปก็
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นจุดที่ยื่นออกมาจาก ตัวสกายวอล์กหลักนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เขาจำกัดน้ำหนักนะครับ บริเวณนี้ก็ เขาจำกัดแค่จำนวนคนนะครับ แค่10 คน ซึ่ง บริเวณนี้เหมือนจะ เขารับน้ำหนักด้วยการขึงสลิงเวลาเดินเหมือนจะโยกๆหน่อยๆนะ
ไปบุ๋มไปแล้วไปกัน ไปบุ๋ม10 คน ปานกไปแล้วไปกัน
น่าจะสังเกตว่า มันเป็นเหมือนขึงสลิงนะครับ แล้วก็เวลาเราไปอยู่ปลายๆเนี่ย
ใช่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  ตัวนี้
เวลาขยับตัวมันก็จะมีอาการแบบโยกหน่อยๆ
ท่านพี่ถ่ายให้น้องหน่อย
อ๋อได้ครับได้ครับ อันนี้ นักท่องเที่ยวที่มาด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยเราทีมเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็อ๋อนี่ไงฮะ
โอ้โห
ชุดของเราก็ สังเกตที่โลโก้ต่างๆนะครับเพราะว่าเราจะพยายามให้เหมือนกันไว้ก่อนเพราะว่า
มา เรามาการนะครับเลยก็เลยซื้อเสื้อนะครับ
ครับ
อุดหนุน
อืม
สินค้า
อ่า
ที่จังหวัดกาญจนบุรี ก็เลยซื้อเป็นเสื้อ ที่พิมพ์คำว่ากาญจนบุรีมา
อ่า <laughs> โอเคครับผ่าน
ก็ ให้ชมบรรยากาศครับบริเวณสกายวอล์กกาญจนบุรีนะครับ ก็มีความสวยงามไปอีกแบบนะครับ เนื่องจากเป็นสกายวอล์กที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับ แล้วบริเวณที่เห็นนั่นก็จะเป็นแพที่อยู่ริมน้ำ เยอะมากครับบริเวณนี้ ก็คงจะต้อง ลำลาบรรยากาศบริเวณนี้ครับแล้วก็จะไป ที่จุดอื่นกันต่อนะครับก็คอยพบกัน ใหม่คลิปหน้านะครับ
ถ้ากลับแล้วต้องถอดรองเท้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ